หมือนเป็นเป็นครั้งหนึ่งในในชีวิตครับผมที่เหมือนก็เราก็เป็นเช้าพุทธนะแล้วก็อยากจะตอบแทนพ่อแม่ชื่อคุณยาวัฒโนครับแว่าวก็เหมือนพาก็บอกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาไทายก็เป็นปัญญาวัฒนนะครับผมก็จะเจริญด้วยปัญญาเพราะตอนนี้คิดว่ายังต่ําก็น่าจะสองอาทิตย์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวกล่าวว่าจะมีไปวัดป่าด้วยครับไม่แน่ใจว่าจะอยู่กรุงเทพสักอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์หรือว่าไปวัดป่าอะไรอย่างเงี้ยหม่าม้าก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาไปดูดวงมาแล้วบอกว่าถ้าบวชจะไม่ศึก เลยไม่เป็นไรแล้วกันก็ตกใจเหมือนกันครับแล้วก็ถามว่าแน่ใจเราหนาแก็หมูกะแนงก็แน่ใจแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนรู้สึกว่าอยากทําอะไรให้เขาระหว่างที่เขายังมีชีวิตอยู่ครับครับสวันดีครับก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าบทสวดยาวมากเลยครับก็ก็ใช้เวลาท่องแล้วก็เข้ามา ฝึกซ้อมที่วัดหลายครั้งอยู่มือนกันครับแล้วก็ววช่วงที่ผ่านมาเหมือนเราก็มีหลากหลายงานก็เลยต้องแบบแบ่งช่วงเวลาไปท่องส่วนด้วยครับวามตั้งใจอในการเหเหมือนเป็นเป็นครั้งหนึ่งในในชีวิตครับผมที่เหมือนก็เราก็เป็นเช้าพุธนะแล้วก็อยากจะตอบแทนพ่อแม่แล้วก็อยากจะตอบแทนทุกๆคนที่ที่เคยสร้างสิ่งดีๆกับเรามาครับ ใช่ชื่อปัญญาวัฒโนครับก็เหมือนพระก็บอกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาไทายก็เป็นปัญญาวัฒนาครับผม,มก็จะเริยนด้วยปัญญาในชายานี้พรเป็นคนตั้งให้ก็ทางทางพระเป็นคนตั้งให้เลยครับก็เหมือนเอาคิดว่าน่าจะเอาชื่อจริงกับนามสกุลผมมาก็สุบสิทธิ์จงชีมีวัดก็จะเป็นปัญญาวัฒนาอะไรเงี้ยทีนี้ตัง้งความตั้งใจประมาณเท่าไหร่ ว่าตอนนี้คิดว่ายังต่ําก็น่าจะสองอาทิตย์ครับแต่ว่าก็อยากจะให้ให้ได้นานที่สุดเพราะว่ามันก็จะคงไม่ได้มีโอกาสเยอะๆที่จะมาศึกษาทำจริงจังจริงจังแบบนี้ครับผมจะ่าจะมีใจที่จะไปปะระจำที่กรุงเทพหรือจะมีแผนจะไปต่าี๋ยเดีย๋ยวกล่าวว่าจะมีไปวัดป่าด้วยครับก็คิดว่าไม่แน่ใจว่าจะอยู่กรุงเทพสักอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์แล้วก็ไปวัดป่าอะไรอย่างนี้ครับจะไปที่ไหนผคิดว่าน่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับ อยู่ที่นู่นนะสักวี կ หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาใช่แล้วจะเกะิดุบัตเหตคุณพ่อคุณแม่เขาก็ดีใจครับเคยไม่แน่ใจว่าเคยเล่าให้ฟังหรือเปล่าว่าตอนแรกคุณแม่เขาเหมือนไม่ไม่เคยให้บวชเลยครับเห <c oughs> มือนเขาไม่ดูดวงมาแล้วบอกว,ว่าถ้าผมบวชจะไม่สึกเขาก็เลยแบบไม่เคยบอกไม่เคยขอให้บวชเลยเลยก็ตลกดีครับี่งบอกว่า หมือนตอนนั้นเขาคือคือผมก็คือปกติพ่อแม่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะอยากให้ลูกบวชซะหน่อยแบบตอนเบญจเพศยี่สิบห้าอะไรเงี้ยตอนผมยี่สิบห้าก็ไม่มีใครบอกให้บวชเลยผมศ์เลยเอ้าวทำไมไม่มีใครอยากให้บวชเลยอะไรองี้มามาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาไปดูดวงมามแล้วบอกว่าถ้าบวชจะไม่ศึก<ม>เลยไม่เป็นไรแล้วกันมาตอนตอนที่จะไปบอกว่าจะบวชมามาก็ไม่เห็นมาเขาก็เหมือนก็ตกใจเหมือนกันครับแล้วก็ถามว่าแน่ใจหรือหนาอะไร ก,ก็แน่ใจแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนรู้สึกว่าอยากทําอะไรให้เขาระหว่างที่เขายังมีชีวิตอยู่เลยเพราะว่าก,ก็จะมีหลายๆหลาย,ลายๆเคสที่สมมติว่ามีคนในครอบครัวเสียเราค่อยบวชให้อะไรรู้สึกว่าเราเราบวชตอนที่ทุกคนยังอยู่กับแฮปปี้กันดีกว่าไม่ไม่กงังวลไม่กงังวลนี่ก,ก็ก็ล็อกคิวงานไว้แล้วว่าไงก็ต้องบวชก็ต้องไงไงก็ต้องสึกออกมาอะไรอย่างงี้ครับ มันก็บอกไปแล้วว่าอขอถ้าออกมาปุ๊บไม่มีผมไม่มีชิวิใช่ไหมก็ยังอนุญาตอยู่โอเคได้ครับแต่มีเรื่องสิกธร่ไม่มีเลยครับเหมือนทางวัดเขาบอกว่าเราต้องบวชเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวทางวัดค่อยหาเลิกสึกให้แต่ก็คงจะขอเลิกสักแบบเหมือนขอใช้เวลาตัวนี้ก่อนแล้วค่อยไปขอเลิกเขาเลยครับแล้วคนเรื่องงานเด้เคลียียอะไรเขาคาว่าว่าจะต้องกลับมาประมาณเมื่อไหร่ ปลายคือเอาจริงปลายเดือนพฤศจิกาก็มีไปต่างประเทศแล้วครับ<ม>ที่อาจจะต้องสึกออกมาก่อนช่วงปลายเดือนพฤศจิกาแต่ว่าถ้าได้อยู่ยาวถึงตอนนั้นก็เดือนหนึ่งแล้ว<ม>ก็คิดว่าคงโอเคแล้วครับต,ตอนนั้นผมมาแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีโกนอีกรอบตอนกลางเดือนก็เลยอาจจะผมหายไปอีกรอบนึงอะไร่งเงี้ยก็น่าจะขึ้นไวอย่ปล่อยขึ้นไม่ไว ย่างวันนี้เราตั้งใจมาเรีศึกษาพระธรรมทั้งหมดใช่ใช่ครับแบบเต็มที่เลยก็หิ้วหนังสือมาเยอะเหมือนกันครับลุแล้วก็ทางวัดก็มีพระที่จริงๆเยอะมากๆก็เลยคิดว่าน่าน่าจะได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆเลยครับววัันนีี้่่งงมยคะโซเชลหรรืออาไต่างๆต้องตัดเลยครับก็คือคือด้วยความที่เทคโนโลยีใน ในปัจจุบันไม่ได้ถูกกล่าวไว้นะสมัยนั้นใช่ไหมครับกเ็เลยหลายๆอย่างถ้ามันช่วยเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้ก็ยังสามารถใช้ได้เลยแต่พี่จะตั้งใจจะจำวัดที่นี่หรือว่าจะไปวัดด้านตะวันตกกจำวัดอยู่ที่นี่แหละแล้วก็ต้องไปจา่ายจำวัดนะครับเดี๋ยวมีไปไปที่ป่าวไปไปเชียงใหม่คไม่ต้อวไปเชียงใหม่อะไรไหมครับเพราะว่ามันจะต้องการเดินทางต้องไปอยู่าที่เราไม่คุ้นเคยก็ก็ก็มีแค่ตอนนี้คือความกังวลคือเรื่อง เรื่องวิธีการมากกว่าครับเราจะขนของไปยังไงก็ต้องมีคนมาช่วยมาขนให้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ยังไม่แน่ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าวิธีการตอนที่เราบวชเสร็จแล้วสิ่งต่างๆที่เราทำาณปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะมีหลายๆข้อที่ไม่สามารถทําได้ด้วยตัวเองก็อาจจะต้องรบกวนหลายๆคนมาช่วยหน่อยครับได้มีโอกาสทดลองมานอนที่วัดทั้งย่างังเนยโอ้ยัางเลยครับคืนแรกเลยที่นอนวัดคืนแรกที่นอนวัดเลยครับ แต่ก็ไม่มีความกังวลน,นะเพราะว่าวัดสนุกมากเลยตอนนี้ที่กังวลมากมากสุดก็คือการการใส่จีวรนี่ยแหละครับมีการการซ้อมเลยซ้อมผมยังไม่ได้ซ้อมเลยครับผมว่าเนี่ยหลังหลังผมบวชเสร็จเนี่ยผมจะซ้อมทั้งวันเลยครับพร <laughs> ุ่งนี้จะได้ตื่นมาบิณฑบาตท,ทันปับปัาบป <laughs> <laughs> พี่เลี้ยงมีผิวลุกรับพี่เลี้ยงตอนนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมก็เดี๋ยวรอเห็นเพื่อนๆเยอะก็รอก็รอติดตามเหมือนกันว่าจะมีใครมาช่วยบ้างพรุ่งนี้ใครกระเจียบ้อง ใช่วันแรกเลยครับลหลายๆคนก็ขู่ว่าเนี่ยบางทีตื่นมาก่อนชั่วโมงครึ่งเนี่ยยังใส่ไม่เสร็จเลยนะถึงผมเน่งตื่นกีนะ่โมงเนี่ยทีนี้ในเรื่องของควเป็นอยู่เพราะเราตอการอบ้านเต้องิน,นอ,นเ,นเ,รอ,อเรอะไรอย่างี้ครับก็เรื่องนี้อาจจะไม่ค่อยกังวลมากครับเพราะว่าเหมือนปกติผมทำ IF อยู่แล้วก็จะมีช<ม>่วงเวลาในการทานอาหารอยู่แล้วเราเราเราด้วยความที่ไปตามประเทศบ่อย เลยไอเอฟเปลี่ยนเวลาไปเรื่อยๆทีนี้คิดว่าการเปลี่ยนเวลารอบนี้ไม่น่าไม่น่าจะมีผลอะไรเยอะครับท่มีข้อมูลรถามเข้ามาทีนี้ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้ครับผมแล้วก็ที่คอยติดตามอยู่ทางบ้านด้วยนะครับผมก็เป็นการตัดสินใจต้องบอกว่าเป็นก็ครั้งใหญ่มากๆในในในชีวิตของผมเหมือนกันก็อยากจะ ให้ทุนอนุทนาบุญด้วยนะครับ